กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พวกผม Shades เอส พี ดี นะครับวันนี้เรากลับมาทำคลิป <laughs> นะครับในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือห่างหายไปเลยเนาะก็ช่วงนี้ก็มีงานโปรเจกต์มีงานเอ่อวิจัยคือแบบ เยอะจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้นะเออเราได้ซื้อแล้วนะครับ Speed Pass ซีซั่นที่เก้านะมาแล้วนะครับสำหรับสายฟรีที่ใครก็อยากได้นะครับนี่เลยนะเข้ามาที่ Speed Pass นะครับนี่ นี่นะฮะ Star Hunter นะครับรถสวยยิ่งนักนะฮะแล้วก็รถ Class B นะครับที่รูปร่างคล้ายรถ A นะฮะรถรถรถอะไรวะ <laughs> นะฮะนี่ชุดแฟชั่นนะครับอืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง เนาะ นะครับก็จะมีสองราคาเหมือนเดิมเลยนะฮะก็สำหรับราคาเปิดนะครับแล้วก็ราคาที่จะเอ่อเวลบวกสิบเวลนะเออเท่าไหร่วะเท่าไหร่ละวะ สองร้อยกว่าบาทเกือบสาม สองร้อยกว่าบาทเออนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็เราก็จะได้แฟชั่น ได้รถนะครับได้แหวน ได้เพชรนิดหน่อย แล้วก็ได้พวกจิปาถะมากมายนะครับเดี๋ยวเรากด ซื้อไปก่อนนะครับ ซื้อไป ซื้อไป คือแบบเรามีตังค์อะนะเออ นะครับอันนี้คือ เราก็จะมาซื้อให้ทุกคนได้
ดูกันนะฮะว่าเออเราซื้อไปเจ็ดสิบเวลนะครับหมดไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณสองได้เท่าไหร่ <laughs> นะครับก็ สามพันแปดร้อย กว่าแล้วนะฮะอันนี้ก็กดไปนะครับโหหมดไปอีก ห้าพัน นะ ห้าพัน แล้วนะฮะ ปึ๊บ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 ไปซื้อต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ไป ปึ๊บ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 เราพอแค่นี้นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบก็พอแล้วนะครับนี่ เออสัตว์เลี้ยงได้ตอนไหนอ๋อโอเคสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับแล้วก็หางได้ตอนเวลร้อยสี่สิบนะกดไป เอ้ยมันให้เลือกผู้ชายผู้หญิงวะเอาผู้ชายก่อนแล้วกันนะกดไปแล้วก็ชุดผู้หญิงค่อยไปเอ่อเปิดเอานะครับค่อยเก็บเหรียญเอานี่ได้เต็ม
เยอะมากนี่รถคลาส B นะครับ เอออนาคตมันก็มันจะมีรถคลาส A ที่เหมือนคันนี้ด้วยนะ เออโอ้ยโคตรเท่เลยนะโคตรโคตรหล่อเลยนะ หล่อมากหล่อมาก ไอ้นี่ก็หล่อนะครับเป็นสายแบบว่าเออ สีฟ้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อย dark นะครับแต่ว่าส่วนตัวคือแบบชอบ dark dark นะ เออนี่ก็เป็นภารกิจนะครับที่เราต้องทำกันเนาะตรงนี้แล้วก็กลับมาที่ตรงแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สะสมเหรียญนะ พอเราเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ย คือมันจะให้สะสมเหรียญนะครับ เพื่อเอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เลยนะ เออ ไปแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเอ่อซื้อกันได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูการปรับแต่งของมันนะครับ มาทางขวาเนาะ ซ้ายนะครับ แล้วก็ตรง แล้วก็ซ้าย แล้วก็ซ้ายนะครับ ขวา ซ้าย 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 ซ้ายนะครับ เออ ขวา ซ้าย ซ้าย ซ้ายนะ เรามาดู skill ของมันนะครับ status ของมัน Star Hunter นะครับ ก็ค่า Toucher กับค่า Speed สูงอยู่นะครับ แล้วก็ลองมา Power กับ Enhance นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็ Turn นะฮะแล้วก็ค่า drift นี่คือแบบนิดหน่อย <laughs> นะ มีนิดเดียวนะฮะ แล้วก็สามารถกดโหมด เอช ดี ได้ด้วยนะฮะสำหรับเปิดประตู นี่โคตรเท่ เท่มาก เท่มาก แล้วก็ปิดประตูได้นะฮะ นี่ โคตรเท่ โคตรหล่อ กด โคตรแบบเหมือนเอเลี่ยน <laughs> เหมือนเอเลี่ยนเลยวะ นี่ เออ สวยๆ นะครับ โอ้โห สวยงามจัด ถ้าเกิดว่ามาเป็น figure นะ คือแบบ ยอมซื้ออะเอาจริง ยอมซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เรามาดูทางด้านของ skill กันดีกว่านะครับ ระยะเวลา flying boost and landing boost นะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสอง วินะ เมื่อใช้ mini boost ทุกๆ เก้า ครั้ง ในโตบวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทันที แล้วก็ระยะเวลา ห้า วินะครับ แล้วก็ความเร็วพื้นฐานนะ เพิ่มขึ้น ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา ห้า วิ นะครับ ก็เรากด mini boost ใช่ไหมเออ advance ครั้งหนึ่งเราก็กด สอง ครั้ง สอง ครั้งก็ประมาณ ห้า ครั้งอ่ะ เออ ประมาณ ห้า โค้งนะครับ ถึงจะ เอ่อ skill มันได้นะครับ ประมาณนั้นนะ เออ เดี๋ยวเราก็ลองไปเล่นกันนะครับ อืม สวยสวย สวยมากว่ะ แล้วเปิดประตู นี่ เอเลี่ยนชัดๆ <laughs> นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเอ่อใน training กันก่อนดีกว่านะครับว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะ มาครับ เรามาดูทางด้านของความเร็ว mini boost อ่ะ ไม่เป็นไรนะ อันนี้เราใช้เสลียงอยู่นะ สามร้อยสิบสอง นะครับ นี่ สามร้อยสิบสอง เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือมันจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะ มันบอกว่า ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อ่า สามร้อยสิบเจ็ด นี่ครับ อ่ะ skill หมดแล้วนะครับ สามร้อยสิบสอง เอ้ย skill ยังไม่หมด อ่ะ ของนี้หมดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สามร้อยสิบสาม นะ ติด skill นะ ปึ๊บ ปึ๊บ โห แต่ว่ามันสั้นมากเลยนะ ห้า วิ สามร้อยแปด นะ เออ แต่ว่าการเข้าโค้งอะไรเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ การขับ เออ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ อันนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ นะครับ เรามาอยู่ใน Dragon Gate นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามัน เอ่อ เล่นอะไรได้บ้าง หรือว่ามันไม่ควรทำอย่างนี้ อะไรเงี้ยนะครับ อย่างแรกเลยคือ mini boost มันสั้น mini boost มันสั้นนะครับ ก็คือถึงมี skill แบบว่าเพิ่ม เพิ่มระยะเวลาของ mini boost แล้วอ่ะ ก็ยังไม่ ยังไม่ที่จะ เอ่อ พอๆกับ Twin God เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไป ว้าว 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 โอเวอร์ดิฟ อย่าตก ไม่ใช่อย่าตก อย่าชน เออ อย่าตกอะไรวะ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปด่านอื่นนะ ลอง ลองไปด่านอื่น แต่ว่าคือ mini boost มันค่อนข้างที่จะสั้นไปนะครับ อืม สั้นเลยทีเดียวนะฮะ มาครับ เราก็มาอยู่ใน Night Raid Sand City เนี่ยฮะ คือจากเมื่อกี้คือ mini boost มันสั้นมากนะครับ ทำให้ เอ่อ เราก็ต้องมาดูกันว่าเราสามารถเลี้ยง boost ด่านนี้ได้หรือเปล่า ปึ๊บเอ้ย ในโตมันก็สั้นนะ <laughs> ในโตมันก็สั้นนิดหนึ่งนะฮะ ด่านที่เหมาะก็น่าจะเป็นด่านที่แบบ City สิบเอ็ด เงี้ย เออไป เออ ก็เลี้ยงได้อยู่นี่หว่า เราน่าจะเลี้ยงผิดเองนะครับ มันก็เลี้ยงได้นะ ถ้า ถ้าเรากะดีๆ แต่ติดไอ้นี้ไง ติดทวินกอสมันก็เลยแบบ แปลกๆนิดหนึ่ง ไป ปึ๊บ โอเค ก็ถูๆไถๆเนาะ เออ นะฮะ มาครับ เราก็มาอยู่ในด่าน City สิบเอ็ด นะ ก็เราก็มาดูกันว่ามันจะมีประสิทธิภาพในการเล่นยังไงได้บ้างนะครับ ก็ Mini Boost มันค่อนข้างที่จะสั้นไปนะ เปิบ เปิบ เราไม่สามารถ เอ่อ เอาไปเทียบกับ Twin God ได้นะครับ ก็ตามประสิทธิภาพของรถนะ แล้วก็ราคาของรถนะครับ แต่มันก็ดีกว่าหลาย หลายคันอะ เออ เอาตรงๆนะครับ มันดีกว่าหลายคันแน่นอน ไป โอ้ไป หนึ่งนาทีหนึ่ง ห้าเก้าก็โอเคอยู่ ไป สวยงาม เยี่ยม เอ้ย บังคับยากนิดนึงนะ ออกโค้งไปไกลเลยอะ เข้าโค้งไกลมาก เอ้ย ออกโค้งไกลมาก หนึ่งนาที เออ สองนาที ยากนิดหนึ่งนะ ยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอ้โห Star Hunter คือแบบ สี่คันอะ สี่คันนะครับ แต่ว่าเราเด่นที่สุดนะ มาครับ ไป โอ๊ย มาดิครับ โอ้ยชน หนึ่งสองสาม รอดตาย <laughs> รอดตาย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะสำหรับ Star Hunter นะครับ Speed Pass ซีซั่นที่เก้านะก็มันยังมี skin อีกเนาะสีขาวนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็โดยรวมแล้วมันก็ดีนะครับสำหรับ Star Hunter แต่มันค่อนข้างที่จะเก็บแทงยากนะครับเลี้ยง boost เอ่อยากนิดหนึ่งนะครับ mini boost มันสั้นนะครับแล้วก็ทางด้านของความเร็วก็โอเคนะครับความสวยงามโอเคเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะค่า turn มันก็นิดหน่อยนะเออนะครับเลือกใช้รถกันดีๆนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับอย่าลืมไปซื้อ Speed Pass กันนะ
Oh, I don't want to be blind. The smoke is burning my